จิตวิทยาการเทรด การฝึกฝนเพื่อความสำเร็จ วันนี้เราจะมาพูดถึงจิตวิทยาการเทรดกัน ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมาก แต่หลายคนมักมองข้ามไป อารมณ์ในการเทรด สัญญาณเตือนที่เพื่อนๆต้องเข้าใจ ผมจะบอกให้ฟังนะครับ อารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นตอนเทรดเนี่ย มันไม่ใช่ศัตรูที่เพื่อนต้องกดมันเอาไว้ มันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนมากกว่า และการที่พยายามตีความจากสัญญาณพวกนี้ต่างหาก คือก้าวแรกของการพัฒนา ไม่ใช่ไปกดมันไว้ แต่ว่าการรับมือกับสัญญาณพวกนี้ได้ดี อาศัยแค่แบบใจสู้โว้ย อย่างเดียวไม่พอนะครับ การสร้างระบบจัดการอารมณ์ ระบบที่ว่าเนี่ยมันช่วยให้เพื่อนเห็นภาพชัดขึ้นว่า ไม่ใช่แค่รู้สึกแย่เฉยๆ แต่ต้องรู้ว่าข้อหนึ่งรูปแบบอารมณ์ของเพื่อนๆเอง หน้าตามันเป็นยังไงเวลาเกิดเรื่อง ข้อสอง อะไรคือสาเหตุต้นตอจริงๆ ไม่ใช่แก้ที่อาการปวดหัวแต่ต้องหาสาเหตุให้เจอ ข้อสาม จะรับมือกับมันยังไง เป็นขั้นเป็นตอน แล้วเราจะเริ่มสร้างระบบที่ว่ายังไงดีล่ะ ต้องเหมือนกับเป็นนักสืบอารมณ์ตัวเองก่อน สังเกตว่าสถานการณ์แบบไหนที่มันกระตุ้นเพื่อนๆบ่อยๆ เช่น พอเพื่อนขาดทุนหรือแพ้ติดกันสัก สองสาม ไม้เนี่ย หรือแบบเพื่อนๆได้กำไรก้อนใหญ่ๆมาหมาดเนี่ย เพื่อนๆตอบสนองยังไง ทั้งความคิดความรู้สึก เช่น โอ๊ย ต้องเอาคืนแล้วล่ะ แพ้ไปทั้งสองสามไม้ หรือ โอ้ พี่นี่เก่งระดับเทพเลยนะ ต้องพยายามมองหาแพทเทิร์นที่เกิดขึ้นจริงๆครับ TradingJournal คือเครื่องมือสำคัญ การจดบันทึกหรือ TradingJournal ไม่ใช่แค่จดบันทึกว่าเพื่อนเข้าออเดอร์ตรงไหนออกตรงไหน กำไรขาดทุนเท่าไหร่ แต่เพื่อนต้องบันทึกว่าตอนนั้นน่ะเพื่อนๆกำลังคิดอะไรอยู่ รู้สึกยังไง สภาวะจิตใจเป็นแบบไหน พอทำไปสักพักนึงเนี่ย มันจะเริ่มเห็นแผนที่อารมณ์ของตัวเองชัดเจนมากขึ้นครับ บางคนอาจเจอว่า อ๋อ รูปแบบประจำตัวเลย คือเราเป็นคนลังเลตลอด ไม่กล้าเข้าตามแผน เราเป็นพวกโกรธซ้ำรอยเดิมที่เคยขาดทุน อีกคนอาจจะเป็นสายหุนหันใจร้อน เห็นกราฟขยับนิดเดียว กระโดดเข้าไปใส่เลย เพื่อนๆจะได้รู้ว่าเพื่อนๆเป็นคนแบบไหน การขุดหาต้นตอของปัญหา พออาการต่างๆที่ว่ามาเนี่ย หัวร้อนกลัวกังวล พวกนี้มันเป็นอาการภายนอกครับ เป็นเหมือนยอดภูเขาน้ำแข็ง ต้องขุดลึกลงไปครับว่า ทำไม ทำไมถึงกลัวขนาดนั้น ทำไมถึงหัวร้อนง่ายจัง มันอาจจะมาจากความกลัวล้มเหลวที่เพื่อนฝังใจมานาน หรือลึกๆลงไปแล้ว เพื่อนๆไม่ได้เชื่อมั่นในระบบเทรดของตัวเองเลย การหาสาเหตุจริงๆนี่แหละสำคัญมากครับ เพราะเพื่อนๆจะต้องไปข้างหน้า พร้อมๆกันนั้นก็ต้องดึงส่วนที่อยู่ด้านหลังที่เป็นจุดอ่อน เห็นข้อผิดพลาดทางอารมณ์ ให้มันตามมาด้วย คือถ้าเพื่อนแก้แต่จุดอ่อนอย่างเดียว หรือเน้นแต่สร้างเฉพาะจุดแข็งอย่างเดียว มันจะไปต่อได้แบบไม่สมดุล ไปได้ไม่ไกลครับ มันต้องพัฒนาไปพร้อมๆกันทั้งจุดอ่อนและจุดแข็ง อารมณ์ร้ายแรงที่เทรดเดอร์ Forex มักเจอ ทีนี้เราลองมาดูกันนะครับว่าอารมณ์ร้ายแรงที่คนส่วนใหญ่มักเจอกันเนี่ยคืออะไร ข้อหนึ่ง ความโลภ สัญญาณชัดๆก็เทรดบ่อยเกินไป overtrade นั่นแหละ หรือถือออเดอร์ที่กำไรอยู่แล้วไม่ยอมปิดตามแผนสักที เพราะหวังว่าเดี๋ยวมันก็ไปต่อได้เยอะแน่เลย หรือพอชนะติดๆกันหลายครั้ง ก็มั่นใจเกินเหตุ ไปเพิ่มความเสี่ยง เพิ่ม lot size พอพลาดทีเนี่ยเละเลยครับ ข้อสอง ความกลัว อาการของความกลัวเนี่ยมันมีหลายแบบเนาะ หลายอาการมาก สัญญาณที่เห็นบ่อยๆ เช่น เพื่อนๆลังเล ไม่กล้ากดเข้าเทรด ทั้งๆที่มันตรงตามแผนทุกอย่างเลยนะ หรือจะปิดทำกำไรเร็วเกินไป ได้นิดเดียวก็เอาแล้ว กลัวว่าเดี๋ยวกราฟมันจะกลับตัวลงมา บางคนหนักหน่อยคือ เลี่ยงไปเลย ไม่กล้าเทรดเลย โดยเฉพาะช่วงที่เพิ่งขาดทุนมาก่อนหน้านี้ อาการที่สามคือความโกรธ อารมณ์โกรธนี่อันตรายสุดๆเลยครับ สัญญาณก็คือเพื่อนๆเริ่มเทรดมั่วละ ไม่สนใจแผน ไม่สนใจอะไรเลย อยากจะเอาคืนอย่างเดียว เพิ่มความเสี่ยงแบบบ้าคลั่ง แหกกฎทุกข้อที่ตัวเองตั้งไว้ เนี่ยคือความโกรธ วิธีจัดการกับลมเหล่านี้ที่ดีที่สุดนะครับ อย่างแรกคือเพื่อนๆต้องรู้ว่าตัวกระตุ้นของเราคืออะไร ก่อนเราจะเริ่มจัดการกับอารมณ์พวกนี้ได้ มันจะค่อยๆนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าวินัยและความมั่นคงทางอารมณ์ ส่วนความมั่นคงทางอารมณ์ มันไม่ใช่ความเชื่อแบบผิดๆนะครับว่าเพื่อนๆต้องชนะทุกครั้งแบบนี้จึงเรียกว่ามั่นคงเชื่อมั่นไม่ใช่นะครับ แต่คือความเชื่อมั่นในกระบวนการของเพื่อนเอง เชื่อมั่นในระบบในแผนที่เคยทำมา ไม่ว่าผลนั้นระยะสั้นมันจะออกมาบวกหรือลบ ก็ไม่ได้ทำให้เพื่อนเนี่ยเสียสติ หรือว่าแกว่งไปตามผลรายวันรายสัปดาห์ แล้วการสร้างความเชื่อมั่นที่แท้จริง เราจะสร้างได้ยังไงครับ ก็คงต้องย้อนกลับไปที่พื้นฐานสำคัญเลย คือการจดบันทึก ขอให้เพื่อนทบทวนการเทรดอย่างสม่ำเสมอ จริงจัง โฟกัสที่ว่าเราทำตามแผน ทำตามกระบวนการได้ดีแค่ไหน ไม่ใช่ดูแค่ตัวเลขกำไรขาดทุนเพียงอย่างเดียวนะครับ และที่สำคัญที่สุดคือ เพื่อนๆต้องยอมรับจากใจจริงให้ได้ว่า การขาดทุนมันเป็นส่วนหนึ่งของเกมนี้จริงๆ มันเลี่ยงไม่ได้หรอก เมื่อเราเข้าใจยอมรับความจริงข้อนี้ได้แล้ว การเทรดของเพื่อนๆจะเริ่มมีเสถียรภาพมากขึ้น และประสิทธิภาพก็จะดีมากขึ้นตามไปด้วยครับ อย่าลืมติดตามผลงานอื่นๆของผมได้ที่ TikTok Facebook YouTube traderathome นะครับ หรือเพื่อนๆต้องการเรียนรู้แบบเจาะลึก แวะไปเยี่ยมผมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ traderathome ดอท คอม แล้วพบกันใหม่วิดีโอถัดไปครับ สวัสดีครับ